อ่า Facebook สีดำนะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ตัวหลักเลยนะครับ ก็สามารถ ทำการตั้งค่าใน Android ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Facebook Lite นะ เป็น Facebook ตัวหลักนะครับ เป็น Facebook ของ Play Store ตัวปกติเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเปิด Dark Mode นะครับใน Facebook ตัวหลักนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Facebook Lite นะ Facebook ตัวหลักเลยนะครับ ที่อยู่ ใน Play Store นะครับ ก็ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มนะครับ ใช้แค่การ ตั้งค่าใน Android แค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะฮะอ่าอย่างอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมากดที่ การตั้งค่าก่อนนะครับ เรามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้ไปเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ใน บริเวณเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เมื่อเข้ามาที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วนะฮะก็ดูที่มันเขียนว่าหมายเลขบิลนะครับ เนี่ยนะฮะหมายเลขบิลเราก็แตะๆไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมานะครับ โอเคแล้ว PIN มาแล้วก็ใส่ PIN นะครับ เมื่อใส่ PIN แล้วนะครับ ก็มันจะเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เราก็กด back กลับมานะครับ ที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้เมนูของแต่ละเครื่องของแต่ละยี่ห้อก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผม Xiaomi นะฮะก็มันจะอยู่ในระบบนะครับเห็นไหมฮะเราจะเห็นเมนูสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับอ่าอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ กดเข้ามานะฮะก็ดูตรงช่องเปิดของมันนะครับ ว่าทำงานอยู่หรือเปล่า เมื่อช่องเปิดทำงานอยู่แล้วนะฮะให้เรา เลื่อนหาคำสั่งนะครับ ตัวหนึ่งในนี้นะฮะมันจะมีคำสั่งที่ใช้ในการบังคับนะครับ ให้ใช้ทุกแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นโหมดมืดนะครับ อ่านี่นะฮะ คำสั่งมันเขียนว่า อ่า นี่นะฮะ ลบล้างนะครับ ลบล้าง ลบล้างฟีเจอร์ใช้โหมดมืดนะฮะเรากดแตะไปนะครับอ่ามันยังไม่มืดนะฮะมันยังไม่มืดเดี๋ยวไปเปิด Facebook ดูนะครับ มืดยัง นะฮะ อ่ายังไม่มืดนะฮะเดี๋ยวลองกด Facebook อ่าถ้ายังไม่มืดแบบนี้นะครับ ไปกระตุ้นมาอีกทีนะครับคือไปที่โหมดของ หน้าจอนะฮะโหมดของหน้าจอของ Android นะ เอ่อโหมด การแสดงผลนะครับ นะครับ มันจะมีที่มืดอยู่นะฮะก็กดแตะที่มืดไปนะครับ เมื่อเรากดแตะที่มืดไปเนี่ยก็ปกติแล้ว Android นะฮะมันก็จะบังคับ พวกแอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับ พวก Play Store อะไรพวกนี้นะฮะก็คือจะโดนมืดไปหมดนะครับ รวมถึงเจ้า Facebook นะครับ เจ้า Facebook ก็จะถูกบังคับให้มืดไปด้วยนะฮะเห็นไหมฮะนี่ก็มืดแล้วนะฮะก็มืดทุกอันนะฮะ ถึงจะยังไม่ได้มืดโดยสมบูรณ์มากนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ก็ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่ทำตามแล้ว รู้สึกว่ามันไม่มีเมนู ของตัว โหมดมืดขึ้นมานะฮะก็ต้องไปเช็คดูนิดนึงนะครับ ต้องไปเช็คเวอร์ชันของ Android ดูนิดนึงนะครับว่าเวอร์ชันที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ยครับมัน มันเป็นเวอร์ชันอะไรอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือมันเป็นเวอร์ชันสิบนะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชันเดียวกับผมนะครับ ก็น่าจะเปิดโหมดนักพัฒนาขึ้นมา แล้วก็มีบังคับโหมดมืดนะครับ แล้วก็มีเมนูโหมดมืดนะครับ อยู่ในการตั้งค่าความ สว่างนะฮะการแสดงผลนะครับ มีธีมมืดมานะฮะเราก็จะสามารถมาบังคับเจ้า Facebook นะครับ ให้มันมืดสมใจได้นะฮะเราก็สามารถใช้ดูได้ทุกหน้าเลยนะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยครับมาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ